ครับสวัสดีครับนี่เจอช่างแมวครับนี่ก็ เอารถ dECO SUSU นะครับมาให้ช่างก็ดูนะครับ ที่มีปัญหา2อย่างก่อนนั้นนี้นะครับ ที่เกริ่นไป มีด้านหน้าล้อหน้าตรงดิสดังนะครับ เข็นก็ดังนะครับ ครับเกียร์เบาๆก็ดังกับ ตรงโช้คด้านหลังนะครับ กระแทก จะมีตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่ว่ามีเสียงดังนะเข็นก็ดังอิดอิดนะครับ จับเดินเข็นก็ดังแล้วนะครับ กับตรงนี้ ให้ช่างเขาดูให้ดีกว่า ตรงนี้ ที่โช้คกระแทกนะ ดูคลิปก่อนอันนี้คนก็ออกไป3 เดือนรุ่นเก่าก็เป็นนะ กระแทกจุดนี้ ก็เลยเอามาให้ช่างเขาดูดีกว่า จะได้หาทางแก้ยังไงดี ตัวนี้มันตั้งได้อีกไหม
ที่ปรับนี่นะครับ
ที่ปรับตั้งเนี่ย
มันตั้งดีนะแต่ว่า ตัวความแข็งของโช้คอะมัน ถ้าขันปีกมันก็แบบ เหมือนโช้คไม่ทำงานแล้วอะ
อ๋อถ้าขันมากกว่านี้โช้คจะไม่ทำงานอีก
ใช่ เพราะว่าเนี่ย โช้ครุ่นเนี่ยพี่เวลาปรับอะ ไอ้พวกสปริงเนี่ยมันแข็งมากเลย
ครับ อ๋อ
ถ้าใช้มือหมุนอะ ไม่ได้เลยต้องใช้เครื่อง
อ๋อต้องใช้เครื่องหมุน
เครื่องกดแล้วก็
อ๋อใช้เครื่องกดแล้วก็ถึงจะหมุนได้ใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่ใช่ว่าหมุนตรงนี้หมุนไม่ได้เลยฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ เห็นก็ปรับได้ปรับได้หรือว่ามีประแจขันตัวนี้
มันขันได้พี่ขันแบบให้มันแบบนิ่มได้นะ
อ๋อให้
ขันขึ้นนะเพราะว่าพวกสปริงมันดันขึ้นมันปรับง่ายอะ
อ๋อ
แต่ว่าเวลาบีบสปริงเนี่ยมันยาก
เข้าใจเข้าใจไอ้ปรับขึ้นนะง่ายแต่ปรับที่ลงเนี่ยต้องมีตัวกดใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องมีเครื่องกดสปริงลงแล้วก็หมุนตัวนี้เกียร์ลงมา
ใช่
นะครับไม่ใช่ว่าหมุนได้เลยนะ
ใช่
มันแรงสปริงมันมากกว่าเกลียวอีกนะ
ใช่
เผื่อเกลียวนี้แตกอาจจะแตกได้นะ
ใช่เพราะว่าเกลียวมันถี่มันปรับยาก
เป็นเกลียวละเอียดนะครับ เราดูกันว่าจะแก้ยังไงให้อ่ะหมุนก่อน นั่นแหละครับฟังเสียง เอาหมุนให้ได้ยินเสียงหน่อย นี่ฮะอาการนั่นแหละครับ นั่นแหละนั่นแหละโอเคนั่นแหละครับอาการนั่นแหละครับ ใช่เลย ได้ยินเสียงแล้วเนาะ เสียงดังฟังชัด ที่เราบอกต้องตั้งปั๊มใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวให้ช่างเขาทำดีกว่า อ้าวมือหมุนได้เลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องประแจ
แล้วพี่ปั๊มมันไหมเนี่ย
หรือว่าปั๊มมันคลาย
แต่อันนี้มันแน่น เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดู
เทคนิคก็คือคลายออกนะครับ หมุนซ้ายเนาะออกซ้าย
เหมือนชวนเข็มเลย
ส่วนเข็มนาฬิกานะครับ ออกประมาณ3เกลียวเนาะ เขาจะมี mark อยู่นะ เหมือนกาวนะ
มันเป็นกันคายครับ
อ๋อกันคลาย คลายออกเนาะ กันคลายแล้วก็กำเบรกฝั่งไหนฝั่งคันเร่งนะ
อันนี้
ย้ำ ย้ำนะครับ
ก็ลองคิดดูว่าตกลง
แล้วก็ลองหมุนนะครับ
เดี๋ยวจะมีตั้งนี้ปึ๊บแล้วก็ไล่มันเบรกใหม่
มันต้องไล่ปั๊มอ่ะ
ใช่ครับไล่ปั๊ม หมุน
ยังดังอยู่นะ
มันต้องไล่ไอ้กระบอกสูบมันไม่ค่อยคลายอ่ะ ใช่
เหมือนกระบอกสูบไม่ยอมดันออก
ใช่
อาจต้องแกะ ดูหรือเปล่า ไปดูกันนะครับ เหมือน ปั๊มคลายไม่สุดนะ
ใช่
ถ้าถาม ก็หลักการก็เหมือนมอไซค์แหละครับ อันนี้แค่เป็นมอไซค์ไฟฟ้า ปั๊มคลายไม่สุดก็เลยทำให้เสียงดัง รอบเบาจะเป็น รอบจัดจะไม่ค่อยเป็นนะครับ
ขับเร็ว
ขับไปเร็วจะไม่เป็น แต่ปัญหามันรอบช้านี่สิ เสียงดังฟังชัดดิเด้
รถติดบ่อยใช่ใช่
เข็น ใช่ยิ่งรถติดอะครับยิ่งโอ้โห คันข้างๆมองใหญ่เลย คันไหนดังกันแน่วะคันเราหรือคันเขา โอเคอันนี้ประแจอันนี้เบอร์อะไรเอ่ย
เบอร์12
เบอร์12นะครับโอเค คันแม่ปั๊มออกมานะครับ ซ้ายนะฮะ กดลงนะครับ มาดูพร้อมกันนี่แหละ จะได้ซ่อมรถไฟฟ้าเป็นครับว่าคราวนี้แหละ <laughs> โอเคจะมีบูทรองนะครับเท่านี้ มีบูทรองน็อตด้วยนะตัวนี้ ก็เข้าท่าไปอีกแบบเหมือนกันมีบูทรอง
เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นตัวตั้งปั๊ม
ตัวนี้ตั้งปั๊มได้ด้วย
ก็เหมือน เราเข้าไปเงี้ยครับ
อืม
สมมติเราปั๊มเข้าอย่างนี้ครับ
อ๋อบูทตัวนี้
ใช่ครับมัน
อ๋อตัวนี้เป็นตัวล็อกแหวนตัวในเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อน็อตสองตัวเนี่ยว่าอยู่ทำไมมีน็อตสองตัว ตัวนี้ก็คือเอาไว้ล็อกบูทนี่นะครับตัวนี้
ใช่ครับ
เพื่อจะดันตัวปั๊มเนาะ
ให้ตัวนี้ขยับใช่ครับ
ก็ว่าอยู่เอ๊ะมันทำไมมีน็อตแปลกๆ ตามหลักมันจะไม่ค่อยมีไงตรงเนี้ย
ใช่ครับ
เออ รถไฟฟ้ามีงงอยู่เลย
ไม่ได้ฟัง
มันมีประโยชน์อะไรอ๋อ มันเอาไว้ตั้งบูธนะครับ
ปั๊มจะขยับ
ตอนนี้ต้องเลื่อนหาตำแหน่งเอา
มีเสียง
ก็ยังมีนิดๆนะ แต่ก็ไม่อีกอะ
แล้วเวลาเบรกมีเสียงเอียดเอียดไหมครับ
ไม่มีครับเบรกไม่มี
อ๋อ โอเค
ตอนไม่เบรกครับ
โอเค
ตอนขับนี่แหละ
ได้ครับ เพราะบางทีอ่ะบางทีปั๊ม ตรงบูชตรงเนี้ย ตกมาพี่ บางทีบูชตัวเนี้ยมัน เวลาเราคาดตรงนี้ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วบูชมันแบบมัน บูชมันตายตัวขยับไม่ได้อย่างเงี้ย
อืมอืม
เราก็ต้องแบบมีขัดนิดหน่อย
อ๋อ
ขัดขัดบูช
อืมเผื่อมันติดนะ
ใช่ครับเผื่อมันติด ผมเอาออกมาให้ดู ถ้าเบรกเหลือเยอะอยู่
<laughs> เฮ้ยมันเพิ่งออกไปเองนะไม่ใช่อะไร <laughs> ถ้าเบรกหมดนี่ถือว่ามันกินเบรกนะ ไหนเอามาดูสิตัวแม่ปั๊มมาดูหน่อย ขอดูหน่อย
เหมือนบางทีมัน
อืม
บางทีวิ่งเรายังไม่กำเบรกใช่ไหมครับบางทีมันอาจจะ
ใช่
ถ้าเบรกอ่ะตรงเนี้ยมันจะติดตรงนี้เรื่อยๆเวลาใช้ไปงานเรื่อยๆเงี้ยตรงเนี้ยก็จะเงา
อืม
ถ้าเบรกฝั่งเนี้ย
อืม
อาจจะเงาทำให้ตรงเนี้ยมีเสียงเอียดเอียดเอียด ทำให้เสียดสีตรงเนี้ย เอียดเอียดเอียด
ถ้าเบรกก็เหลือเยอะนะครับ แต่ตอนนี้มันมีตัวล็อกหรือเปล่า
มีครับ
ก็น่าจะมีตัวล็อกอยู่นะครับก็แน่นนะ
มีตัวล็อกอยู่มีน็อตหก เหลี่ยมข้างใน
อ๋อมีหกเหลี่ยมข้างในตรงไหน
ใช่ครับแกะตรงนี้ออกมาถ้า ตรงนี้มันจะมีสลักอยู่ครับ
อ๋อจะมีสลักตรงนี้นะฮะ
ใช่ครับสลัก
ต้องแกะฝาครอบตัวนี้ใช่ไหม
ฝาครอบตัวนี้แล้วก็จะมีสลักข้างหน้านี้
อ๋อนี่อ๋อ
สลักปุ๊บแล้วก็ดึงออกมาได้เลย
อืมโอเคโอเคมีสลักล็อกนะครับตอนนี้ เออไม่เราต้องกดตัวนี้ช่วยไหม ตัวนี้มันสุดแค่นี้อ่ะ
ใช่ครับ
หรือได้มากกว่านี้
สุดประมาณนี้แหละครับ
สุดประมาณนี้นะ
ใช่
อ๋อนี่ก็คือสุดแล้วนะ เอาลองดู ใส่ประกอบไปนะครับ แล้วก็ลองหมุนหาตำแหน่งที่มันเงียบเอา
อันนี้คือตรงกลางมาแล้ว
นี่คือตรงกลางนะ เดี๋ยวเราลองยกหน่อยจะลองหมุนล้อดู
ผมต้องล็อกก่อน
ต้องล็อกกันไหม
นี่ครับ ล้อลื่น ถ้าดีก็ ให้มีคนหนึ่งอ่ะกำเบรกไว้ อย่างนี้
กำเบรกนะครับเดี๋ยว
แล้วอีกคนหนึ่งก็ขันน็อต
โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวช่างแมวช่วยกำเบรกให้ ต้องกำเบรกนี่นะ ฝั่งขวานะครับตอนนี้ แล้ว ก็ล็อก เพราะว่าให้ต้องการให้ปั๊มมันอยู่นิ่งนะครับไม่ใช่อะไร ตัวแกนบูทนะอยู่นิ่งนะ โอเค อ่ะ ล็อกเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้ขันไหนก่อนขันนี้ก่อน
ใช่ขันนี้ให้แน่น
อันนี้แน่นนะครับ แล้วก็ค่อยอัดตัวนี้ตอนกำเบรก
ใช่ครับ
ตัวนี้อัดตอนกำเบรกนะ
ใช่ครับเนี่ยตอนแรกอ่ะ
ตัวเบอร์ 10นี่นะครับ
สังเกตตอนแรกอ่ะปั๊มตัวนี้จะชิดฝั่งนี้เยอะ
ครับ
แล้วฝั่งนี้ห่างห่างห่างอย่างนี้เลย
จะห่าง
แล้วทำให้ผ้าเบรกมันเอียงข้าง เพราะว่าผ้าเบรกมันเอียงข้างปุ๊บมันจะกินไม่เท่ากัน ทำให้อาจมีเกิดเสียงได้
โอเค นี่ก็เงียบแล้วนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าได้สักกี่วัน
ปั๊ม
<laughs>
ถ้าดีเป็นปั๊ม
หรือว่าช่างแมวขับรุนแรงเกินไป
<laughs> ถ้าตัวแดงเลื่อนลงมาเรื่อยๆอ่ะ
ถ้าตัวแดงเลื่อนลงมาก็คือโชคจะนิ่มนะครับ
ไม่ใช่ครับเลื่อนขึ้นโชคจะนิ่มเลื่อนลงโชคจะแข็ง
อ๋อ ถ้าเลื่อนลงนะถ้าหมุนลงอีกเนี่ยโชคมันจะแข็ง นี่ถ้าเราจะปรับไอ้แก้อาการนี้ก็ต้องเอาลงใช่ไหม
ใช่ครับ
มันต้องเอาโชคลงมาแล้วก็มีตัวล็อกดึงนะ
ใช่ตัวดึงสปริงแล้วก็
ต้องมีตัวกดสปริงนะครับ
โอเคดี
จะมีโชคนะ ตัวนี้เท่าไหร่นะ330 กรัมเนี่ยที่เราบอก
320
อันนี้320อ่ะ
ใช่ความสูง อันนี้ก็320
เอาไหนเราบอกว่า320ไอ้330จะดี
อันนี้ 130จะดีเหรอ มันก็จะเตี้ยลงมา
อ๋อมันจะเตี้ย
ใช่
ก็ยิ่งจะกระแทกอีกนะครับ
นี่เดียวก็คือ ดัดตรงเนี้ยครับ ตรงเนี้ยให้แบะออกมา ดัดตรงเนี้ยแบะออกมาให้มันพ้นกับไอ้ตัวเนี้ย
แก้อีกวิธีหนึ่งก็คือดัดเหล็กเนาะ
ใช่ครับดัดเหล็ก
ไม่ต้องเปลี่ยนโชค
ใช่ ทำแบบอย่างนี้ก็ได้แบบมีแหวนรอง
ฮะ
ตรงนี้
มีปากกาไหมล่ะ
มีให้มัน
ไม่เรามีโต๊ะปากกาปะมีปากกาก็จับดัดได้นะ
ตอนนี้ช่างแมวก็กำลังอยู่กับน้องช่างของทางเรานะครับ กำลังแก้ไขปัญหาอะไรอยู่ครับพี่
โชคครับโชค
อ๋อ
<laughs> กำลังดูอยู่ว่าจะเอายังไง
โอเค
ตัวปากกาผมอยู่อีกที่ แต่ละทีให้มันเอาออกมาตรงนี้ มาหา
ก็กระแทกมาเยอะนะแต่ดูแล้วมันเป็นทุกคัน
เป็นทุกคันเลย
เห็นเขาทำคลิปก่อนอันนี้ก็เห็นนะเป็นทุกคันนะครับ บริษัทเขาไม่ตั้งมา แล้วก็รู้ว่ามีปัญหาเขาน่าจะเซตมานะ ก็น่าจะเป็นทุกทั้งสองข้างนะฝั่งโน้นอาจ ฝั่งขวาเป็นเยอะหน่อยฝั่งซ้ายอาจจะมีรอยนิดๆนะครับรอยกระแทกตรงมุมนี้นะฮะ
แก้
ตัวนี้มัน เคาะมันจะได้ปะ
เคาะเข้าเคาะออกมา ก็มีแต่เลื่อนถ้าเลื่อนตัวนี้ลงไปก็
โอเค ไม่น่าติดนะ สปริงอาจจะกลับด้านเดี๋ยวช่างแมวจะให้น้องเขาแก้ให้นะครับเอาเป็นแบบไม่ต้องข้อเหล็กไม่ต้องอะไรกลับโชคเนาะ เอาขวาไปซ้ายซะเอาหมุนด้านน่ะ สติ๊กเกอร์เอามาไว้นี่ เอาตัวซับมาไว้ข้างหน้านะ จะได้ไม่ติดตอนกระแทกฮะตัดปัญหานะเอาง่ายไม่งั้นต้องเปลี่ยนโชคต้องเสียตังค์อีก นะครับเพราะรถมันยังใหม่อยู่คือจริงๆตัวเนี้ยบริษัทต้องแก้ไขมานะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าให้เรามาแก้ รู้ปัญหาก็ต้องแก้นะไอตัวไอ dECO ครับ dECO ต้องแก้มา อ่ะเอาอย่างนี้ว่าลองสลับ นะ ง่ายสุดไม่ต้องเสียตังค์
ใช่ง่ายสุดไม่ต้องเสียตังค์ใช้งานเหมือนเดิม
คือจะ นี่เขามีโชคอยู่นะครับกับด้านนี้นะครับ ก็น่าจะใช้งานได้เหมือนกัน อย่างน้อยไม่กระแทกด้านหลังแน่นอน ดูสิ จะ work ไหม เป็นท่านี้นะจากท่านี้ เอ้ยอยู่ท่านี้ ก็โชว์ได้เหมือนกันเอาขวามาซ้ายซ้ายมาขวา นะก็จะ dECO ก็จะโชว์อยู่ท่านี้ โอเค เอาเลย นี่ใช้เบอร์10นะ
ใช่
10ป่ะ
ใช้เบอร์10
บล็อกเบอร์ 10 ถอดนี่นะ
ใส่ควงได้
บล็อกเบอร์10หรือไอ้ควง4แฉกนะ
ใช่
ขันไม่แน่นมากมั้ง
ไม่ได้
โอเค ง่ายๆง่ายๆนะครับ เล่นด้วยช่วยกัน ตอนนี้ก็จะสลับต้องจับด้านในไงหมุนตาม
มันจะจับอยู่ว่า
จริงๆให้ช่างแมวจับให้ก็ได้
ไม่ใช่
ช่างถ่ายแล้วตำก่อน
นี่ <laughs>
ใหญ่ไปเปล่าเฮียเล็กไปเปล่า
นี่เบอร์อะไร17ป่ะ
15ครับ
อ๋อเบอร์15นะ
ไป
15 14
15กับ14นะครับ
ไป
ใน14อ่ะ นอก15
อ่าฮะ
ข้างไอตัวเมีย15ครับ
อ๋อเนี่ย ตัวนี้ก็15นะเราใส่นะ
ใช่ป่ะ ทำผิดป่ะ
บล็อก
ส
ใจเย็น
ลับช่อง
อ๋อสลับช่องอ่ะ เดี๋ยวได้เกลียวใหม่ไม่อะไรเดี๋ยวหวาน อ๋อ14นะครับเอาแจเบอร์14ใน15โอเคนี่ตรงครับ
ใจเย็น โอเคไป
บนก็เหมือนกันนะครับ ต้องดันพลาสติกตัวนี้หน่อยไม่เป็นไร มันจะนิ่มๆไม่เป็นไรครับ เอาเลย นี่นะครับ โอ้สลับขวาไปซ้ายซ้ายไปขวานะ ตอนนี้ ตัวบนนี้ตัวนี้จะออกยากนะครับ
ไป
จะแน่นมาก
โยกโยกกดลงไปกดมา
ต้องกดนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปล่อยปล่อยนิดนึง
ปล่อยคลาย หรือว่ามันแรงกดของโชคกดหรือเปล่า
ไม่พี่ชกมันเอียง
โชคมันบิด
ลอง
ลองดู
ปัญหานะฮะเกลียวเสียนะฮะเกลียว คลายออกแล้วเกลียวจะปีนเกลียวนะ ตอนนี้ต้องงัดจากเหล็กด้านหลังนะครับ เพราะว่าน็อตน่าจะเกลียวเสียนะตัวบนเนี่ยออกยากมากนะครับ
ยาก
น็อตเตเลตแต่เกลียวน่าจะเสียเดี๋ยวมาดูกัน
โอ้ ร้อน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 
น็อตจะร้อนมากนะครับเกลียว
สุกได้ที่เลย
เดี๋ยวรอดูตัว
ดึง
นะ
ครับนี่
ร้อนร้อนเลยอ่ะ
น็อตสแตนเลสเกลียวเสียนะครับ
โอเค
การเข้าต้องเปลี่ยนน็อตด้วยเนี่ย
ใช่
ขันเข้าไม่ได้นะอย่างนี้นะครับ นี่นะ มันถ่ายให้บริษัทเขาดูเลย การจะเปลี่ยนโชคเองไม่ใช่ง่ายนะครับ ถ้าเกลียวเสียครับฟังง่ายๆนะครับ ถ่ายให้ดูให้รู้ปัญหานะครับ เอามันที่ร้านนะดีกว่าครับถ้าจะเปลี่ยนโชคเอง <laughs> ฝั่งซ้ายก็เอาออกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูก่อนถ้าน็อตมันไม่เสียมันก็ออกง่ายนะครับ
อืม
ถ้าเกลียวเสียเหมือนเมื่อกี้ก็
โอ้โห
ปล่อยมันขึ้นไปปล่อยเอ้ยไม่ใช่พี่ต้องขัดตรงนี้
ใจเย็นใจเย็น
ต้องดันขึ้นฝั่งนี้ป่ะมีป่ะ
มาเดี๋ยวค่อยๆนะอย่าเพิ่งนะ
ฝั่งนี้มันออกแล้วมั้ง
อ้าว อะไรวะ
ถ้าน็อตมันไม่เสียออกง่าย
โอ้ ตั้งท่าตั้งนานเออไปเลย
เกลียวไม่เสียก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ฝั่งนี้ก็จะคล่องมือหน่อย
มา
หมุนออกได้มั้ยพี่น็อต
ยัง
กดให้เอาโชคออกง่ายนะครับไม่ใช่อะไร
แล้วก็กลับด้านใช่ไหม
ใช่ใช่ รอดูเกลียว ตอนนี้ฝั่งนี้นะฮะอย่างเงี้ยเกลียวไม่เสียนะครับ ช่างแมวถ่ายให้ดูเลยนะครับ เสียไม่เสียเห็นกันจะๆฝั่งซ้าย
ไป อ่ะปล่อยจับดิปล่อยเออ
นี่เกลียวดีนะครับ ฝั่งซ้ายดีนะครับ
กลับเนี่ย
ฝั่งขวาพังหมดเลยนะ อย่างนี้โอเคนะครับ
อ่ะมันจะกลับด้านยังไงอ่ะอย่างเงี้ยเหรอ
ลองกลับด้วยขวาขวามาซ้าย
อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่
ไม่บนเนี่ยกลับหัน เอาโลโก้ออกไง
โอเค
เดี๋ยวขับไปเขาจะทักท้วงกันไหมเนี่ย น
ได้ใช่ไหม
ี่นะครับเป้าหมาย
ไม่แขวนข้างบนก่อนเปล่าเราค่อยคอข้างล่าง
ไม่ใช่งั้นแต่แค่ลอง
มันน่าจะเท่ากันนะโชคนะ
ใช่
ใส่ฝั่งนี้ก่อนนะครับฝั่งนี้น็อตดีนะครับ ฝั่งโน้นนะน็อตมีสำรองไหมล่ะ
อืมมีป่ะ
น่าจะมีอยู่ครับ
น่าจะมีสั่งมาแล้วมั้งเพราะว่าน่าจะเจอปัญหา
อ่ะ
โอเค ฝั่งนี้ต้องกด ด้านหลังลงนะครับต้องสองคน กดเบาะนี่ลง
เออ
โอเค ฝั่งนี้ยึดฝั่งนี้ไปก่อนนะงั้น
รอยแบบ
อ่ะเราใส่ไปไหนแล้ววะเออใส่อยู่ที่บอลดีกว่า
อย่าสลับฝั่งมันนะเกียว
ใช่ป่ะ
บางทีเกียร์ตัวเมียเสียหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ่ะมาเดี๋ยวใส่ให้เธอจับอันนั้นก็ได้เออ
ตรงนี้พี่ไปไหน
ฝั่งนี้น็อตตัวผู้ตัวเมียไม่เสียนะก็ง่าย
เธอ
สบายสบาย ช่างแมวก็ได้โชคแบบใหม่นะฮะกลับด้าน นี่นะหน้าไปหลังซ้าย สับซ้ายมาขวาขวามาซ้าย กลับหัวโชคด้วย
รอยแบบ
อ่ะลองอ่ะขันเล่น
ซับแทงไปด้านหน้า
อ่ะแถวๆนั้น
ต้องบอกลูกค้าด้วยไง นี่ขันให้แน่นนะครับ
มันจะไม่ ERER ใช่ไหม
ขังให้เสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ
ไขควง
รอใส่ เขาเรียกอะไรนะ
แผ่นปิดสวิงอาร์ม
แผ่นปิ ดบังความชั่วร้าย อ๋อไม่ใช่ ให้สวยงามโทษทีให้สวยงามไม่ใช่ชั่วร้าย
ซ่อนไว้
ซ่อน ให้ดู มีราศีนะครับไม่โทษทีให้ดูมีราศี จากการดูนะตอนนี้ ตัวเมียก็เกี่ยวเบี้ยวนะ นี่นะฮะ ตัวนี้รอดอยู่นะครับ ตัวผู้นี่ไปทั้งสองตัว ตัวเมียรอดอยู่นะอีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้
ได้อยู่เนาะโอเค แต่มือคนทำรอดไหม
เอาตัวใหม่ให้ดีกว่าตัวนี้นะ เอาละได้ยัง อันนี้เหมือนกันนะฝั่งขวาก็กลับเหมือนกัน เด้งด้านหน้าดีหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะกดเบาะหลังนะ ยังไม่สุดเลยกดหน่อยโอเค
คุณไม่ได้
ต้องเลื่อนมั่งมันติดกับจานดิสหรือเปล่า ตัวนี้มันจะถ้าชิดในมากมันจะติดกับจานนะดิสต้องถอยหน่อย ต้องกดนะครับ เวลาใส่นะครับต้องมีคนกดคนหนึ่ง
มันหลายกล้องจังวะ
<laughs> โอเค ได้โชค เหมือนโชคกลับหัวเลยครับเนี่ย เรียกว่าอะไรนะปกติโชคกลับหัวอันนี้โชคกลับด้าน โอเคดัดแปลงเองนะครับนี่ไม่ต้องทำอะไรมาก ไอ้ช่างเขาเปลี่ยนให้ออกแบบเงี้ยไม่ต้อง ไม่งั้นต้องเสียค่าโชคนะครับ โอเค นี่แหละไม่กระแทกแน่นอน
โล่งๆ
โล่งๆแน่นอน ถอดชุดข้างนะครับ ฝาปิด โอ เค
อันนี้
เดี๋ยวต้องลองกดดูเดี๋ยวเราลองกดโชคดูหน่อย กดด้านหลังดูหน่อย ดูได้เด้งดีป่ะ ลองกดโชคนะครับ โอเคก็เด้งอยู่นะ
มันเหมือนเดิม มันแค่สลับฝั่งเฉย
โอเค
การใช้งานเหมือนเดิม
เดี๋ยวต้องลองบรรทุกหนักดูเดี๋ยวก็รู้นะครับอย่างน้อยไม่มีปลั๊กแน่นอน โอเค
โล่ง
รอดตัวรอดตัว เดี๋ยวเจ้าอื่นได้ไอเดียกลับโชคอีก
มาที่ร้านหมดเลย
มาที่ร้านหมดเลยวันนี้เดี๋ยวโฆษณาร้านให้ก่อนก็จะได้มากลับโชคเยอะๆ <laughs> เอางานเข้าแล้ว โอเค ช่างแม็กก็อยู่ที่ ซอยสนามกอล์ฟนะครับวัดโพแจ้เนาะ ตรงโน้นนะครับมีป้ายเขาอยู่ ส่วนลด 18,000 ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ เอามาฝากนะครับกับการซ่อมบำรุง รถไฟฟ้า dECO รุ่น SUSU นะครับ เรามาที่ลัคกี้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ลัคกี้วี มีเยอะ ใครมีตังก็มาเอานะครับ จะสดจะดาวแล้วแต่คุยนะครับ โอเค ช่างแมวไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะครับก็นำมาซื้อ เหมือนกัน